สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี import data นะครับ ซึ่ง data ที่เราจะ import ในวันนี้เนี่ยจะเป็น data COVID ของประเทศไทยนะครับ ก็คือ data ที่เขาประกาศกันทุกๆวันเวลาประมาณ 11โมงครึ่งนะครับ ก็มีการ provide API ให้ดึงเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมต้องอธิบายก่อนนะครับ เราจะดึง API มาจากกรมควบคุมโรคนะครับ กรมควบคุมโรคเนี่ยเขาเปิดให้ดาวน์โหลดเป็น API เอาไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะสอนวิธีทำว่าเราจะดูด Data พวกเนี้ยเนี่ยอันนี้เขาบอกไว้หมดเลยนะครับ เรา provide link ไว้ให้แล้วด้วยนะครับ ทีนี้ วันนี้ที่จะสอนเนี่ยก็คือจะเป็นการดูด Data มาแล้วเขาก็จะมาวางแบบนี้เลยนะครับ ก็คือจะบอกว่า confirm เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หายแล้วเท่าไหร่นะครับ เสียชีวิตหรือว่าอยู่ในโรงพยาบาลหายจากโรงพยาบาลนะครับ มี new confirm case เท่าไหร่นะครับ วันนี้ที่อัดอยู่เนี่ยเป็นเวลาวันที่ 18 นะครับ 11โมง23 เพราะฉะนั้นเนี่ย Data จะอัปเดตเมื่อวานนะครับ ตัวนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะ trigger auto update นะครับน่าจะทุกครึ่งชั่วโมงหรือทุก10 นาทีจำไม่ได้นะครับ ก็ถ้าทำแบบนี้แล้วเราสามารถลิงก์ตัวนี้เอาไปใช้งานต่อเอาไปออกแดชบอร์ด ทีนี้การจะทำเนี่ยนะครับ เราก็เริ่มที่เรามีชีตง่ายๆขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อว่า COVID data นะครับ แล้วก็ Thailand สิโอเค ทีนี้ ตัวนี้ครับ การที่จะใช้เนี่ยเราจะใช้คำสั่ง import JSON นะครับไอ้คำสั่งนี้มันไม่ใช่คำสั่งมาตรฐานของตัว Google Sheet นะครับ แต่ว่าด้วยความดีงามของ Google Sheet เนี่ยเขาก็ยอมที่สามารถให้เราเพิ่มคำสั่งได้นะครับ โดยคำสั่งที่เราจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเป็นคำสั่งที่เราไป get มาจากที่อื่นนะครับ เดี๋ยวเราดูในสคริปต์เราจะรู้ว่าเราไปก๊อปมาจากที่อื่นนะครับ เป็น Open Source ตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้การจะเพิ่มนะครับ เราจะมี 2 คำสั่งก็คือ import JSON นะครับ เดี๋ยวจะ provide ไฟล์ตัวนี้ให้นะครับ เป็นสคริปต์เนี่ยนะครับ ไม่เข้าใจอ่านไม่ออกไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ รู้ว่าต้องใช้นะครับ แล้วก็จริงๆ ตัวนี้เขาก็จะบอกแล้วว่าเขามาจากไหน มาจากไหนเนี่ยนะครับก็จะบอกเป็นสคริปต์เวอร์ชันให้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัว trigger ตัว auto refresh ก็คือว่ามันจะ trigger ตัวเองแล้วก็ import เข้ามาใหม่นี่มันจะมีบอกว่าเป็นกี่วินาทีตรงนี้นะครับ ซึ่ง ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ง่ายๆเลยเรา copy ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ tools นะครับ แล้วก็ script editor นะครับ ตรงนี้แหละนะครับ ตรง script editor จะเป็น part ที่ จะใช้ในการเพิ่มสคริปต์เข้าไปนะครับ ในกรณีที่ Google Sheet ไม่มีนะครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เหมือนเครื่องผมช้าๆยังไงไม่รู้คราวนี้นะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็จะมา new แล้วก็ script file นะครับ เขาจะให้ใส่ชื่อนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะให้ใส่ว่า import json เลยนะครับ ถ้าอยากได้เป๊ะๆนะครับ ไม่มี text นะครับโอเค แล้วก็จะมีแท็บขึ้นมาละนะครับ เราก็ copy นะครับ Ctrl C นะฮะ แล้วก็มาวางตรงนี้ Ctrl V วาง พอมันเป็นสคริปต์อะครับ เวลาไอ้พวกสคริปต์เวลายัดเข้าไปในพวกโปรแกรมพวกนี้ script editor ครับ มันจะมีสีไกด์ให้เราบอกว่าเอ้ยสีไหนเป็นยังไงสีไหนเป็นคำสั่ง เพราะนั้นตรงนี้มันน่าจะเป็นเรื่องอธิบายนะครับ ถ้าอยากใครอยากมาอ่านตรงนี้ได้นะว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าอ่านไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องรู้เรื่องมันก็ได้นะครับ อันที่2นะครับ เราจะ import สคริปต์ตัวที่2นะครับเราเพิ่มสคริปต์เข้าไปใหม่นะครับตัวนี้นะครับ เป็นตัว trigger กดโอเคนะครับ แล้วก็เอาสคริปต์มาวางนะครับ ทีนี้พอเราวางสคริปต์ไปแล้วอ่ะ เราต้องกดปุ่ม play ตัวนี้ด้วยนะครับ ให้มันรัน ซึ่งมันก็จะขอ permission นะครับ ซึ่ง permission มันจะให้กับไฟล์นั้นๆนะครับ ใครเคยใช้แล้วก็จะต้องมากดใหม่เงินนี้ที่ขึ้นไฟล์ใหม่นะครับ เพราะอย่างผมเนี่ยผมเคยใช้มาแล้วนะครับ กดถ้าเป็นหน้านี้กด advanced นะครับ แล้ว go ก็เขาจะมาให้รีวิวอีกทีหนึ่งว่าคุณจะ allow จริงหรือเปล่า แล้วกด allow ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรายังมีอีกสคริปต์อีกตัวหนึ่งเรากด play เหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสคริปต์เนี่ย ตัวนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ เพราะนั้นตอนนี้คำสั่ง import json เนี่ยเราใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าเราอยากได้เราก็พิมพ์ตามนี้นะครับ ก็คือตัว import json นะครับ แล้วก็ตามด้วยข้างในเนี่ยเป็น URL ของตัว API นะครับ พอเรากด enter ตัวนี้ มันยังไม่เจอ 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 ผมขอกด save หน่อยแล้วกัน สองตัวเลย Refresh เพราะว่ามันเป็นคำสั่งใหม่ที่เราแบบเพิ่งยัดเข้าไปในสคริปต์นะครับ ก็อาจจะต้องมีแบบ lead time หน่อยหนึ่งให้มัน refresh ว่าเอ้ยสรุปไฟล์เนี้ย มันสามารถใช้สคริปต์ตัวนี้ได้อ่ะอันนี้มาละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมือนเราไปเขียน query ที่วิดีโอก่อนหน้านี้ของผมนะครับ ก็คือว่าเขาจะเอาตัวนี้มาบอกเลยนะครับ พอมันใช้ได้เนี่ยไอตัวคำสั่งเนี้ยมันก็จะกระจายออกมา ประมาณ 10 กว่า row นะครับ ประมาณ 10 row เนี่ยจนถึงซอสว่าเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ เราลองกลับไปดูนะครับ ถ้าเกิดว่า Data ดูซิ Data เขามีอะไรให้เราบ้างนะครับ มีเคสสรุปไทม์ไลน์มีข้อมูลแต่ละเคสมี sum นะครับ อันนี้เราเอาตัวท่อนนี้มาท่อนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาท่อนนี้มาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผม Copy มาวางนะครับ มาวาง โอเค โอ้ยกดผิด ไฟล์อยู่นี่นะครับ โอเค เมื่อกี้ที่ Copy มานะครับ คือจริง อันนี้คือสิ่งที่ Copy มานะครับ จะเห็นได้ว่าตอนที่เขา provide link มาครับ มันจะไม่มีท่อนข้างหน้า ก็คือตัว HTTP นะครับ เพราะนั้นเราก็เอามาประกอบร่างกันหน่อย เพราะนั้นเราเอามาทำให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือว่า ใส่ HTTP ไปนะครับแล้วก็ enter เอามาวางตรงนี้ ครับ ก็ให้มันเต็ม URL นะครับ แล้วก็เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ เราใช้คำสั่งแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ คำสั่ง import นะครับ JSON นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มีตัวนี้นะครับ เราไปบอกว่า เอ้ย ไปเอามาจากเซลล์นี้ A5 นะครับ enter มันก็จะดึง Data Set ชุดใหม่มาวางให้เรานะครับ เรามาดู Data Set ชุดนี้ซิว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับจะเป็น Data Set นะครับที่ไล่ไปในแต่ละวันนะครับ อันนี้คือตัวอัปเดตนะครับยังงงนะครับ อันคือมันอัปเดตวันที่ 17 แต่ว่า Data เนี้ยตรงนี้มันเป็นของวันที่ 1 มกรานะครับ ไล่ไปเราอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องไล่มา นี่ ถึงวันที่ 17 ตัวเนี้ยครับ ก็วันที่ 17 มีเพิ่ม 3 คนนะครับ confirm เพิ่ม 3 เคส ก็ตัวนี้สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับ แล้วก็ เคสที่เหลือจะเห็นได้ว่ามีลิงก์เพิ่มนะครับ อยากให้ไปลองกันเองนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ได้ไม่ได้ยังไงนะครับ ก็ ถามมาได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไฟล์นะครับ coding จะมีอยู่ 2 โค้ดนะครับ เดี๋ยวผม จะทำการ แปะไว้ให้นะครับ เอาไปลองใช้กันดูนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ได้แหละ ตัวนี้ไม่ได้ยากมากเลยนะครับทำตาม step by step